หิมะตก สวัสดีค่ะ อยู่กับดิฉันอีกแล้วนะคะ เป็กกี้ ณ แวนคูเวอร์นะฮะ วันนี้หิมะตกอย่างอย่างที่ทุกคนได้เห็นรอบๆดิฉันนะฮะ ก็เลยคิดว่าหลายๆคนที่อยู่ในเมืองไทยอาจจะไม่เคยเห็นหิมะเนาะ หรืออาจจะเคยไปเที่ยว แต่ไม่เคยสัมผัสว่าชีวิตจริงที่มึงต้องอยู่กับหิมะเนี่ย แม่งต้องเจออะไรบ้าง วันนี้ก็เลยจะมาพูดถึงในวันที่คุณจะต้องเจอหิมะ คุณควรจะมีอะไรบ้าง อาจจะไม่ครบทั้งหมดนะคะ เพราะว่าเพิ่งคิดได้เมื่อกี้ตอนเห็นหิมะ มีหลากหลายอย่างนะฮะ ก่อนเข้าเรื่องคลิปนี้อาจจะมีคำหยาบคายอยู่บ้างนะคะ ข้อมูลใดๆที่ดิฉันพูดไปต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะ อะไรที่ดิฉันพูดไปในคลิปนี้ไม่ได้รับการสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้น เพราะว่ายังเป็นช่องกระต๊อกกระต่อยอยู่นะฮะ ขอขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามดิฉัน ที่ subscribe ดูดู YouTube ดิฉัน ทิ้งคอมเมนต์ กดไลค์กด subscribe จะกด unlike ก็ก็ขอบคุณเหมือนกันนะคะ เพราะว่าอัลกอริทึมไม่สนใจว่าคุณจะกดไลค์หรือกด dislike กันนะคะนี่ก็ขอบคุณนะคะโอเค เข้าเรื่อง แล้วประเด็นคือดิฉันถือ iPad มาด้วย สิ่งที่คุณจะต้องรู้ในวันก่อนหิมะตกอ่ะจะเป็นวันที่หนาว หนาวมาก หนาวแบบหนาวทรมานนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าโซนไหนที่คุณอยู่ อย่างแวนคูเวอร์เนี่ยมันถือว่ามันยังไม่หนาวที่สุด หนาวที่สุดที่ดิฉันเจอในแวนคูเวอร์คือลบสิบเมื่อปี สองพันสิบหก จริงๆได้ข่าวว่าซีซั่นที่แล้วเมื่อปี สองพันยี่สิบ เนี่ย ก็หนาวเหมือนกัน แต่ว่าดิฉันกลับไทยก็เลยไม่ได้พบเจอนะคะ หนาวลบสิบเป็นยังไง หนาวลบสิบคือหนังตาแห้งนะคะ ลูกตาแห้ง รู้สึกไม่สนุกเลย หิมะเนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ อย่างเงี้ย ตีนเหยียบไป หิมะเนี่ย เวลามันตกแรกๆมันก็สนุกค่ะ มันก็เป็น fluffy นะ มันจะนุ่มๆ แต่ถ้ามันตกติดกันหลายๆวัน แล้วอากาศมันเย็นมาก มันก็จะกลายเป็นน้ำแข็งนะคะ แล้วก็เป็นกฎหมายของที่นี่ว่าคุณ ถ้าเป็นคุณเป็นเจ้าของบ้านแล้วคุณมีบ้านแบบนี้ บ้านแบบนี้ แล้วเป็นทางเดินแบบนี้ ถนนหน้าบ้านคุณ คุณจะต้องออกมากวาดหิมะ เพราะว่าถ้ามีใครลื่นหน้าบ้านคุณ คุณมีสิทธิ์โดน โดนฟ้องได้นะคะ จะต้องดูแล ดูแลสถานที่รอบๆของ property คุณให้เรียบร้อย เอิ่ม หิมะบินเข้าปาก แหม อย่ากระนั้นเลยนะคะ จะกลับไปข้างในแล้วค่ะ เพราะว่ามือแข็งนะคะ กลับมาในบ้านเพราะว่าหนาวนะคะ ในวันที่หิมะตก คุณควรจะมีอะไรบ้าง สิ่งที่คุณควรจะต้องมีนะคะ อย่างแรกก็คือ winter boots winter boots ก็คือรองเท้าบูทหิมะ อันนี้เป็นของดิฉันเองนะฮะ เป็นสิ่งที่จำเป็นต้องมี จะไม่มีก็ได้ แต่ก็จะหนาวเท้านะคะ รองเท้าเป็นสิ่งสำคัญในการใช้ชีวิต โดยเฉพาะหน้าหนาว เพราะว่ามันจะมีสิ่งที่เรียกว่า black ice black ice คืออะไร black ice เป็นน้ำแข็งที่เรามองไม่เห็น คือมันมีอยู่ ถ้าเราไม่ได้ pay attention ไม่ได้ใส่ใจกับมันอ่ะ มันก็จะมีอยู่ของมัน แล้วเราก็จะไม่รู้ พอคุณเหยียบลงไปเนี่ย คุณก็จะลื่น รองเท้า ต่อให้คุณเสียตังค์ อันนี้ดิฉันซื้อมาตอนมันลดราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าเหรียญมั้ง ต่อให้คุณซื้อมา สองร้อย กว่าเหรียญ ราคาแพงมาก แต่ถ้ามันไม่ได้เขียนว่า Ice Fix มันมียี่ห้อหนึ่งเอ่อจำไม่ได้ว่าชื่อยี่ห้ออะไร แต่มันจะเขียนว่า Ice Fix เราไปดูคลิปของสำนักข่าว ซี บี ซี มั้งหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ เขาเอาทุกยี่ห้อที่แม่งแพงๆอ่ะมาทดสอบในห้องแลบที่เป็นน้ำแข็งแล้วก็ทดลองในการเดินขึ้นเนิน สามสิบ องศามั้ง ก็คือเป็นเนินทั่วไปในการใช้ชีวิตใน city ในแคนาดานะคะ ไม่มียี่ห้อไหนผ่านเลย แม้แต่ยี่ห้อแพงๆก็ตามนะคะ ยกเว้นมียี่ห้อเดียวที่ผ่านก็คือ Ice Fix ของ Marks มั้งถ้าจำไม่ผิดอะแต่ก็คือให้รู้ไว้เลยว่าถ้ามีหิมะมันจะมี Black Ice แล้วก็คุณจะต้องระวังนะคะ ถ้าสมมุติเป็นถนนปูนธรรมดา ถนนทางเดินเท้าธรรมดาเนี่ยแล้วถ้าไม่ได้โรยเกลือเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงว่าจะมี Black Ice เกิดขึ้น ถ้าเป็นอย่างนั้นคุณจะทำไง มองด้านข้างที่เป็นไหล่ทางที่เป็นแบบต้นมงต้นไม้อะถ้ามันเป็นหิมะนุ่มๆอะให้ไปเดินตรงนั้นนะคะ แต่หิมะนุ่มๆอะพอคนแม่งเดินเหยียบซ้ำไปซ้ำมาหิมะมันจะอัดตัวกัน แล้วถ้าถ้าอากาศอุ่นขึ้นโอเคมันก็ละลายไปแหละ แต่ถ้าอากาศแม่งเย็นลงไอสิ่งเหล่านั้นจะกลายเป็นน้ำแข็งก็อย่าไปเดินนะคะ ดังนั้นการใช้ชีวิตหน้าหนาวเจอหิมะจะต้องระวังตัว <sighs> นี่คือข้อแรกกับรองเท้านะคะเอ่อเพื่อนเราเคยใช้ชีวิตอยู่ที่เอ่อรัสเซีย เราก็ถามมันว่าแกฉันซื้อรองเท้ามาตั้งแพงทำไมเหยียบน้ำแข็งแล้วแม่งลื่น เพื่อนดิฉันก็หันมาบอกว่าเป๊กน้ำแข็งอ่ะมันก็คือน้ำแข็งมึงอย่าไปเหยียบเข้าใจไหม <laughs> นะคะ ดังนั้นการใช้ชีวิตช่วงหน้าหนาวพยายามหลีกเลี่ยงน้ำแข็งเรามันหลีกเลี่ยงไม่ค่อยได้หรอกแต่ว่าให้มีความระมัดระวังมากขึ้นนะคะ อย่าเดินไปเล่นโทรศัพท์ไป เพราะไม่งั้นคุณอาจจะ end up ที่โรงพยาบาลได้นะคะ ที่แคนาดาเนี่ยช่วงหน้าหนาวมีการโทรเรียก nine one one emergency เยอะในกรณีของการลื่นล้มนะคะ แล้วการลื่นล้มถ้าคุณไม่เป็นอะไรก็โชคดี แต่ว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ยก็จะ end up กับการว่าข้อมือหักข้อเท้าหักขาหักหัวไหล่หักอะไรแบบเนี้ยซึ่งมันก็ต้องมาซึ่งการแบบพักฟื้น ถ้าคุณเป็นคนทำงานคุณก็จะไม่สามารถไปทำงานได้นะคะ ให้ระมัดระวังตัวไว้ด้วยนะฮะสิ่งต่อมาที่คุณจะต้องมี winter jacket จากที่เปิดเปิดคลิปไปนอกสถานที่คุณจะเห็นใช่ไหมคะว่าดิฉันน่ะจะใส่แจ็คเก็ตตัวใหญ่ๆ สีดำอันนั้นน่ะเป็น winter jacket winter jacket เวลาดิฉันซื้อฉันดิฉันดูอะไรบ้าง หนึ่ง windproof windproof คือกันลม สอง waterproof พูดถึง waterproof อีบูทเนี่ยก็ต้อง waterproof นะคะ เพราะว่าหิมะก็คือน้ำรูปแบบหนึ่งนะคะ พอมันเริ่มละลายมันก็จะมีความเปียกแฉะ ถ้าไม่ waterproof จะเกิดอะไรขึ้น เท้าของคุณก็จะเปียกข้างใน แล้วก็จะเหม็นนะคะบูทเนี่ยเป็นที่รู้กันว่าต้องดูแลรักษาความสะอาดให้ดีๆ ไม่งั้นก็จะเหม็น โอเค กลับมาที่แจ็คเก็ต แจ็คเก็ตเนี่ยนะคะดิฉันพบว่าดิฉันเป็นคนชอบแจ็คเก็ตยาวให้มันคลุมก้น เพราะว่าพอมันคลุมก้นคุณปีนี้เป็นปีแรกที่ดิฉันซื้อแจ็คเก็ตยาวในการคลุมก้นในการใช้ชีวิตในเมือง มันอุ่นก้นมากคุณแนะนำให้ลองแนะนำให้ซื้อนะคะ เป็นอะไรที่ดี Windproof กับ Waterproof สิ่งสำคัญยังไง สิ่งสำคัญก็คือสมมุติว่าถ้ามีฝนตกหิมะตกโดยที่คุณไม่ได้เตรียมร่มไป อีแจ็คเก็ตคุณเนี่ยแหละค่ะจะกลายเป็นเสื้อกันฝนนะคะ พอใช้ไปนานๆ พอคุณซื้อมาครั้งแรกเนี่ยแน่นอนว่าคุณจะเห็นเลยว่าเวลาฝนตกใส่เสื้อคุณอะน้ำไม่จะกลิ้งออกจากเสื้อเลยนะคะ พอใช้ไปนานๆสักพักนึงเนี่ยไอ้ส่วน coating ตรงเนี้ยมันจะค่อยๆเลือนหายไป แต่มันยังกันน้ำอยู่นะถึงแม้มันจะดูเปียกข้างนอก คุณจะทำยังไงได้บ้าง คุณสามารถไปซื้อสเปรย์กันน้ำตามพวก Home Depot ได้นะคะ มันก็จะเป็น coating แล้วคุณก็สเปรย์ สเปรย์เสร็จปุ๊บก็ผึ่ง ผึ่งสักประมาณ สิบห้านาทีเงี้ย มันก็จะกลับมามี coating สำหรับกันน้ำนะคะ เสื้อแจ็คเก็ตเอ่อตามทฤษฎีแล้วเขาบอกว่าไม่ให้ซัก เพราะว่ามันจะทำลาย coating อย่างที่พูดไป แต่คุณดิฉันเป็นมนุษย์สโนว์บอร์ด ดิฉันต้องใช้เสื้อพวกนี้อยู่แล้วนะคะ ดิฉันทำไง ซักค่ะ เวลาคุณเหงื่อออก เวลาคุณใช้ชีวิตไปเดือนไปนานๆสักสองเดือนเนี้ย เดือนทุกๆเดือนดิฉันจะเอาเสื้อหนาวตัวเองไปซัก ดิฉันไม่สนใจว่ามันมาจาก material อะไร ถ้าเสื้อแม่งเหม็นคือตัวคุณเหม็นนะคะ ก็ซักปกติก็ซักแล้วก็อบ มันไม่ควรอบแหละ แต่ว่ามันควรจะตาก แต่ว่าหิมะและอากาศที่ไม่เป็นใจทำให้การตากเป็นไปไม่ได้นะคะ ดิฉันก็จะอบ อบเสร็จปุ๊บเอาออกมาดิฉันก็จะสเปรย์กันน้ำแล้วก็ผึ่งก็จะเป็นประมาณนี้เป็นการดูแลของดิฉัน อาจจะไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องนะคะ อาจจะเป็นการทำลายเสื้อโดยไม่รู้ตัว แต่ว่ามัน work กับดิฉัน ดิฉันก็ทำแบบนี้นะฮะ เพิ่มเติมกับการซื้อเสื้อกันหนาวนะคะ ด้วยความที่เป็นคนชอบสโนว์บอร์ดเราก็จะมีแจ็คเก็ตหลายตัวนะสำหรับใครที่อยากจะสโนว์บอร์ดเนี่ยแจ็คเก็ตสโนว์บอร์ดเป็นสิ่งที่ควรลงทุน เพราะว่าคุณสามารถถ้าอย่าอย่าซื้อลวดลายเผงผางนะคะ ถ้าซื้อลวดลายแบบลายแบบเยอะๆ คือดิฉันเป็นคนชอบชอบแจ็คเก็ตสโนว์บอร์ดที่ไม่มีลายๆ ถ้าเป็นแจ็คเก็ตเรียบๆเนี่ยก็จะใส่กับกางเกงลายๆนะคะ ดังนั้นถ้าซื้อแจ็คเก็ตแบบสี plain ๆสีแบบสีน้ำเงิน สีเขียวเข้ม สีดำอะไรอย่างเงี้ย คุณสามารถเอามันมาใช้กับเสื้อกันหนาวได้นะคะ ยี่ห้อก็มีหลากหลายยี่ห้อ อย่าคิดว่าในชีวิตเมืองหนาวเนี่ยมันจะมีแค่ยี่ห้อ North Face กับ Columbia เท่านั้น มันมีอะไรมากมายกว่านั้นเยอะ อย่างเสื้อกันหนาวที่ดิฉันใช้เนี่ยก็เป็นของ Burton Burton เนี่ยก็จะเป็นที่รู้จักกันในวงการสโนว์บอร์ดนะคะ เพราะว่าเขาทำลายผลิตเซิร์ฟกับกีฬาสโนว์บอร์ดเป็นหลักเนาะ มันมีหลากหลาย Oakley ก็ทำ มีอะไรอีกอะ Lululemon ก็มีอะไรเงี้ย Nike Adidas อะไรเงี้ยก็มีนะคะ มันมีหลากหลายยี่ห้อให้ศึกษาเยอะๆ ไปดูหลายๆแบบนะคะ อืม ประมาณนั้นสำหรับเสื้อแจ็คเก็ตสำหรับใครที่รู้สึกว่า โอ้ยพี่ผมไม่ได้มีbudget แบบ สามสี่ร้อย เหรียญจะไปลงกับเสื้อตัวเดียวอะไรอย่างเงี้ย มันจะมี เอ่อ รู้สึกจะเรียกว่า Mountain Warehouse Mountain Warehouse นะคะ dot อะไรวะ .com เคยเห็นช็อปที่ Metrotown นะคะ Metrotown เป็นห้างใหญ่อยู่ในเบอร์นาบีนะคะ เป็นสิ่งที่ราคาไม่ไม่แพงมากนะคะ ถือว่าราคาย่อมเยาที่สุดถ้าเทียบกับราคาที่อื่น แล้วก็คุณภาพโอเค มันจะไม่ได้สวยมากอะคุณ แต่มันไม่ได้แบบแฟชั่น แต่คือมันมัน functional มันใช้งานได้ แล้วก็ราคาย่อมเยานะคะ ถ้าใครไม่มีงบ budget เนี่ย Mountain Warehouse ก็เป็นตัวเลือกที่ดีเหมือนกันนะคะ ก็แนะนำให้ซื้อสีดำเป็นหลัก เพราะว่าเอามา mix and match ได้โดยที่ผู้คนไม่รับรู้มากนะฮะ ประมาณนี้สำหรับแจ็คเก็ต โอเค สิ่งต่อมาที่คุณควรจะต้องใส่ใจนิดนึง เพราะว่าเรามาจากประเทศไทยเนาะ เราเป็นมนุษย์เมืองร้อนที่เจอแสงทุกวัน พอมาเจอ winter ที่เมืองแคนาดาเนี่ย สิ่งที่คุณต้องมีก็คือ ขยับมานี่ วิตามินดีค่ะ <laughs> ฟังดู ฟังดูแบบดูไม่จำเป็นเนาะ แต่มันจำเป็นคุณ พอมาอยู่หลายๆปีแล้วพบว่า เอ่อ มันจะเป็นช่วงที่ผู้คนซึมเศร้ากันนะคะ ช่วงหน้าหนาวโดยเฉพาะคนที่มาจากประเทศแบบแสงอย่างเรา มี มีแสงแดดเนี่ย มีวิตามินดีช่วยได้นะคะ ช่วยเรื่องภูมิต้านทานด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องกระดงกระดูกอะไรอย่างที่เราเรียนมากันตอนเด็กๆเนาะ แต่โดย โดยภาพรวมคือจะช่วยเรื่องอารมณ์เราไม่ให้ดิ่ง deep down ไปความซึมเศร้า เพราะว่าอย่างช่วงที่ผ่านมาที่ดิฉันไม่ได้อัพเอ่อวิดีโอบ่อยๆ ก็คือกูซึมเศร้ามาก คือเดินกลับบ้านแล้วคือร้องไห้ทุกวัน มันมันเศร้าชีวิตแม่งเศร้านะฮะ anyways นั่นก็คือวิตามินดี อยากให้ทุกคนรับรู้ไว้นะคะว่าวิตามินดีมีความสำคัญกับมนุษย์ที่มาจากประเทศเมืองร้อนอย่างเรานะฮะ อันต่อมาหมวกไหมพรมอย่างที่ดิฉันใส่อยู่เนี่ย ภาษาอังกฤษเรียกว่า toque นะคะ T O U Q U E toque toque เป็นหมวกไหมพรมทรงนี้จะเป็นแบบนี้ก็ได้นะ จะเป็นอันมันมีหลายทรง มันจะมีแบบทรงยาวทรงสั้น อันนี้เป็นทรงปกติ ส่วนอันเนี้ยพอเปิดหมวกปุ๊บทุกคนก็จะรู้ความความเน่าหนอนในหัวฉันว่าดิฉันไม่ได้สระผม อย่างนี้ก็เป็น toque อีกแบบหนึ่งนะฮะ ดิฉันมี toque หลายใบ แต่ว่าใบที่ใช้ประจำก็คืออันนี้ เพราะว่าสะดวกแล้วก็อุ่นใส่กลับมา ถามว่าทำไมยังใส่หมวกอยู่ทั้งที่อยู่ในบ้านอุ่นหัว อ๋อ เพราะว่าไม่ได้สระผมค่ะ แล้วก็ขี้เกียจเซ็ตผมนะฮะ การใส่ toque ก็จะทำให้ดูดีขึ้นมาทันที toque เป็นสิ่งสำคัญ ถ้าคุณไม่อยากป่วย คุณจะต้องทำให้หัวคุณอ่ะอุ่นตลอดเวลาถ้าไปอยู่ข้างนอกนะคะ การที่หัวเย็นปุ๊บมีโอกาสเป็นไปได้สูงว่าคุณจะป่วยได้ง่ายขึ้นนะฮะ โอเค อืมสิ่งต่อมา ข้อที่เท่าไหร่ว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ข้อที่ห้า clear snow around the place depend on your place ก็ในบ้านของบ้านของที่แคนาดาเนี่ยนะคะ ถ้ามีหิมะตกอย่างที่เราบอกไปต้นคลิปที่เราไปเปิดนอกนอกสถานที่เนี่ยว่าถ้าหิมะตกแล้วคุณไม่เคลียร์หิมะ ไม่เคลียร์ออกจาก ทางเท้าที่คนต้องใช้เดินเนี่ย แล้วถ้ามีคนมาลื่นเนี่ย คุณสามารถโดนฟ้องร้องได้นะคะ ก็เป็นสิ่งที่คุณจะต้องทำไม่ใช่แค่เคลียร์หิมะเท่านั้นนะคุณ คุณจะต้องโรยเกลือด้วย มันจะเป็นเกลือเกล็ดใหญ่ ๆ เกลือสิ่งนี้เอาไว้ทำอะไร เกลือเนี่ยจะเอ่อป้องกันการเกิด black ice ตามพื้นนะคะ เวลาอย่างทุกๆปีเนี่ย เดี๋ยวพอหิมะหยุดตกเนี่ย เจ้าเอ่อเจ้าของบ้านเราเขาก็จะเริ่มเคลียร์ เอาเอเขาเรียกอะไรอะที่โกยหิมะค่ะ ค่อยๆแซะแซะแซะแล้วก็โกยมันออกไป ให้มันไปอยู่ข้างทาง ให้มันไปอยู่บนต้นไม้อะไรแบบนี้แทน แล้วก็แล้วก็โรยเกลือเพื่อไม่ให้คนลื่นนะคะ เพราะว่าถ้าคุณเหยียบหิมะซ้ำไปซ้ำมา มันมันกลายเป็นหิมะแน่นขึ้นมาเนี่ย แล้วพออากาศมันเย็นลงไปอีกนะ ไอหิมะแน่นจะกลายเป็นน้ำแข็ง นะคะ ดิฉันเคยไปลื่นล้มที่ฮอกไกโดค่ะ ด้วยความโง่ที่ใส่รองเท้าส้นสูง บูทส้นสูงลงไปเดิน ตอนนั้นคือใช้ชีวิตเมืองหนาวไม่เป็น อันนั้นคือความโง่ส่วนตัวอย่าทำซ้ำนะคะ ดิฉันได้เอาเข่าของดิฉันเฉาะลงไปกับหิมะ ด้วยความที่ยังเด็กอยู่ตอนนั้นเท่าไหร่วะยี่สิบมั้ง เออสิบปีที่แล้วพอดีเลย ก็อย่าทำแบบนั้นนะคะ เพราะว่าพออายุสามสิบแล้วเนี่ย ไอสิ่งต่างๆ ที่คุณเคยทำมากับร่างกายคุณมันจะเริ่มแบบแสดงผลว่า เฮ้ย เคยทำฉันเจ็บวันนี้มึงเจ็บแล้วแหละนะคะ มันก็จะแสดงผล อันต่อมาคงเป็นอย่างสุดท้ายแล้วนะคะ ที่ดิฉันจะพูดถึงก็คือพวกเรื่องของลิปบาล์ม hand cream แล้วก็เรื่องของพวกการทาครีมต่างๆ ลิปบาล์มคงไม่ต้องพูดถึงมากเพราะทุกคนเข้าใจว่าพอหน้าหนาวเนี่ยอากาศมันแห้งเนาะคุณก็ต้องทาบาล์มที่ปากคุณ เพราะว่าไม่งั้นถ้าคุณยิ้มเนี่ยก็ปากแตกได้นะคะ เลือดก็จะออกนะคะ ก็ต้องทานะคะ ผู้หญิงผู้ชายไม่เกี่ยวกันค่ะ ต้องทาเพราะว่ามันเจ็บ แล้วก็ hand cream เป็นสิ่งสำคัญสำหรับผู้ชายเราไม่เห็นเขาทาเท่าไหร่นะ แต่ก็บางคนก็ทา แต่เป็นสิ่งสำคัญเพราะว่ามือมันแห้งแล้วมือเป็นสิ่งที่เราใช้หยิบจับทุกอย่างใช่ไหมคะ เวลามือมันมีโอกาสที่จะไป explore to the weather มากกว่ามากกว่าส่วนอื่นของร่างกายนะคะ นอกจากใบหน้าเราเนาะ ก็ต้อง keep it moist นะคะ ก็คือต้องทาครีมตลอดเวลา ยี่ห้อที่เราชอบใช้ hand cream ก็คือ L'Occitane แต่ L'Occitane ราคาแพง ไม่จำเป็นต้องใช้อันนั้นก็ได้ ใช้ body cream อะไรก็ได้นะคะ หน้าหนาวก็ทาครีมบำรุงผิวเยอะๆนะคะ ผิวแห้ง เพราะแล้วถ้าผิวแห้งแล้วเนี่ยก็จะคันนะคะ แล้วพอเกามากๆก็จะเป็นแผลนะคะ ไม่ดี อีกอย่างหนึ่งอย่าคิดว่าเพราะอากาศมันหนาวแล้วพระอาทิตย์จะไม่ทำงานนะคะ ทาครีมกันแดดด้วย โดยเฉพาะคนที่จะไปสโนว์บอร์ดสไปสโนว์บอร์ดเนี่ยอัดครีมกันแดดเยอะๆนะคะ บนหน้าคุณเนี่ย เพราะว่าดิฉันมีเพื่อนที่ไปสโนว์บอร์ดด้วยกันนะคะ พี่เขาถอด goggle goggle คือแว่นกันแดดใหญ่ๆ แว่นกันแดดสโนว์บอร์ดนะ goggle ออกมาปุ๊บฉันแบบพี่แม่งกลายเป็น raccoon ฉันเห็นแล้วฉันแบบพี่ทำไมมึงไม่ทาครีมกันแดดหมอทาแล้ว มึงเอาครีมกันแดดที่สูงที่สุดโปะบนหน้าโปะไปเยอะๆเลยค่ะนะคะ อย่าคิดว่าอากาศหนาว อย่าคิดว่าอากาศอึมครึมแล้วจะไม่มีแดดมันมีอยู่นะคะการที่อากาศเย็นอ่ะมันทำให้เข้าใจว่า โอ๊ยไม่เป็นไรเราไม่แสบผิวหรอกมันเย็นเย็นไม่ได้นะคะ ยิ่งแก่เนี่ยมันก็จะยิ่งแสดงผลดังนั้นดูแลตั้งแต่ยังเป็นเด็กกันดิฉันเชื่อว่าคนที่ดูฉันส่วนใหญ่ก็ประมาณยี่สิบต้นๆนะคะ ดูแลตัวเองกันนะคะ แม้แต่คนที่อายุไล่เลี่ยกับดิฉันก็ต้องดูแลตัวเองนะคะคุณใจก็ประมาณนี้อาจจะไม่ครบทั้งหมดนะคะอย่างที่บอกไปเพราะว่าเพิ่งคิดคอนเทนต์ได้เมื่อตื่นมาแล้วเจอหิมะในวันนี้นะฮะก็ใครอยากมาแคนาดาก็เป็นกำลังใจให้ ใครมีคำถามอะไรก็กดไลค์กด subscribe ทิ้งคอมเมนต์หรือว่าจะ message มาหลังไมค์ก็ได้นะคะ กรุณาหาข้อมูลก่อนที่จะถามดิฉันนะคะ เพราะว่าถ้าคุณถามมาแบบคนที่มันไม่มีข้อมูลในหัว เวลาถามคำถามมาเราจะรู้ว่าคุณไม่มีข้อมูลในหัวแล้วเราก็จะไม่ตอบเพราะว่าเสียเวลาดิฉันนะฮะก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะฮะ